สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือน ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงพฤษภาทั้งเดือนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะสำหรับใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ส้มฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับชาวพิจิก ดาวศุกร์กับดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของคุณน่ะ อ่า เป็นดาวเดียวกันก็คือดาวดาวศุกร์นะ อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนมรณะนะคะของเอ่อชาวพิจิก เพราะฉะนั้นสำหรับคนมีคู่มีเรื่องเตือนหลายอย่าง นะคะ เรื่องสุขภาพของเรา เรื่องสุขภาพของคนรัก เรื่องการต้องการกำลังใจ ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจต้องดูแลกันนะคะ เรื่องอารมณ์นะคะ ต้องปล่อยวางใจเย็นๆ อันนี้สำคัญ นะคะ ถ้าปล่อยวาง ทำใจให้เย็น มีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ มันก็ทำให้ความรักมันโอเค ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตาม เพราะฉะนั้นเอาไปป้องกันกันนะคะ แล้วก็สำหรับ คนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดเนี่ย มองว่า อาจจะได้เจอกับ คนในทางโซเชียล ชาวต่างชาติ หรือเป็นคนประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละภาคก็ได้นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้เลยค่ะ The Sun มองว่าหลายๆคู่มีเรื่องของบุตร นะคะ หรือมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามา สร้างความชุ่มชื่นใจตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้ว นะคะ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างดีอ่ะ มันสดใส ต้องบอกแบบนี้นะคะ และอาจจะมีเรื่องการตั้งครรภ์มีบุตรอะไรแบบนี้เนาะ อืม นะคะ สิ่งที่ตามมาคือ Eight of Swords นะคะ มองว่า เอ่อ ในเรื่องของพลังงานความร้อนด้วยความที่ขึ้นไพ่ The Sun อะไรดีๆมันก็มี แต่อะไรที่มันจะต้องใช้พลังงาน Energy ที่มันเยอะมันก็มี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการการดูแลอะไรต่างๆที่ไม่ใช่การดูแลคนรักคู่ครองอาจจะเผลอลืมเอาใจใส่ไป นะคะ มันก็เกิดอาการอึดอัดใจได้นะ Eight of Swords บางคนก็มีโอกาส ทั้งเราทั้งคนรักมีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามานะคะ ก็ได้ แล้วมันก็บดบัง เวลาที่จะมีให้กัน เกิดความอึดอัดใจ เกิดความเครียดได้ ภาระต่างๆมันรุมเร้านะคะ ปัญหาเดิมๆเก่าๆกลับเข้ามา Two of Swords บางทีก็เป็นเรื่องความเครียดแล้วมันก็กลายเป็นว่าทำให้คุยกันแล้วมันเข้าใจกันยากนะคะ มันเครียดเรื่องอื่นน่ะ <laughs> แล้วก็เอาเอามาลงกันเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าช่วงนี้เรื่องของการให้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่ส้มก็มองว่าในเรื่องจุกจิกที่มันมีเนี่ยนะ เรื่องอารมณ์เนี่ย เรื่องจุกจิกเนี่ย มันก็ยังมีอะไรดีๆให้กันนะ Ace of Complex นะคะ ใบเนี้ยมันเหมือนไพ่หนึ่งเหรียญคืออ่ะบางทีมันมีเรื่องของการส่งเสริมโชคลาภกันด้วยนะ คนรักให้โชคลาภ คนรักให้โชค หรือให้สิ่งของมีค่าแบบวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย เฉลิมฉลองให้ของขวัญ บางทีไม่ต้องมีวันสำคัญแต่แบบอยากให้กันอ่ะ เออ ก็ได้ มันมีเรื่องของความชุ่มชื่นฉ่ำใจตรงนี้เข้ามาเหมือนกัน ในหลายๆคู่นะคะ บางทีอาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์มั่นหมายขอแต่งงานเนี่ยแบบนี้ได้นะคะ Four of Cups ทั้งๆที่มันก็ยังมีความน่าเบื่อในชีวิตคู่อยู่ แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น คือเราจะไม่ให้ความน่าเบื่อหน่ายตรงเนี้ยมาทำลายคนดีๆที่อยู่ในชีวิตเรา เพราะเรารู้สึกว่าเราเลือกมาแล้ว Three of Wands นะคะ Three of Wands มันคือเรื่องที่เราเลือกมาแล้ว คนที่เราเลือกมาแล้ว แล้วเราจะทำให้ดี แล้วเราจะไปให้สุดทาง แม้ว่าจะมีเรื่องเครียดเรื่องอะไร เมื่อรู้ตัวเราจะกลับมารักษาไว้ให้ดีที่สุดนะคะ นี่คือเรื่องของคู่ที่ปกติ แต่คู่ที่ไม่ปกติ ส้มก็ต้องบอกว่ามันก็มีเรื่องของการที่บล็อกกันไป มีความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ เบื่อหน่ายแล้วไม่สนใจเลยก็มี หันหลังเลย มีนะคะ หันหลังเลย คือแบบว่ามันไม่โอเค อ่ะ ซึ่งส้มก็จะต้องบอกว่าคนที่หันหลังอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำตัวไม่ดีเบื่อไปก่อน หรือมีอีกความสัมพันธ์หนึ่ง หรือ หรือเป็นคนที่ถูกกระทำมานานแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องเดินหน้าแล้วก็ได้ อารมณ์นี้ก็ได้นะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิกนะคะ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันสองใบ คิงถือเหรียญเจ็ดเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญหัวกลับเจ็ดเหรียญ ชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ เขาเขา กังวล ในความสัมพันธ์ กังวลความไม่มั่นคง ในกรณีแรกคือเขากังวล เขาเป็นคนละเอียด เป็นคนเอาใจใส่ แล้วก็ อยากให้ชาวพิจิกใกล้ชิดและเอาใจใส่เขาบ้าง แบบ เอาใจใส่แบบ เหมือน ติดกันเลยอะ อารมณ์อะ แบบ ทำให้เขารู้สึก มั่นคงอะ ทำไงก็ได้ ทำให้เขารู้สึกมั่นคงว่าคุณจะอยู่กับเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่านะวันนี้เขาจะยากดีมีจนหรือยังไงเขาอยากให้ชาวพิจิกแบบ อยู่อยู่กับเขาอะ สร้างความมั่นใจอะ เออ เพราะว่าช่วงนี้แล แลดูคิดเยอะอยู่ แบบกังวล หลายเรื่องนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือคนคนนี้เป็นคนที่ไม่หยุดที่จะเลือก เป็นคนที่มี ความต้องการสูง ความต้องการในเรื่องทางเพศอะ คือมีแฟนแล้วแต่ไม่หยุด แล้วก็ไม่หยุดที่จะเลือก อืม ประมาณเนี้ย <laughs> มัน มันแปลแบบตรงข้ามกันแบบนี้ได้เลยอะ <laughs> นะคะ Five of Wands หัวกลับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ส้มมองว่าเขาจะไม่ทะเลาะ แม้ว่าจะมีอารมณ์ร้อน แต่เขาก็พยายามมากๆเลยที่จะ ไม่ให้มันเกิดปัญหา ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้ง สิ่งที่เขาจะทำคือพยายามดึงชาวพิจิกให้อยู่กับเขา จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนฮอตก็ได้นะ ตัวเขาหรือชาวพิจิกอะ ทั้งสองฝั่งหรือทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่สิ่งที่เขาพยายามคือเขาพยายามที่จะ ส้มมองว่าถึงแม้ว่าจะมีคนอยากได้เขานะ แต่เขาก็พยายามที่จะไม่ออกไปจากชาวพิจิกอะ ประมาณเนี้ย มันมีการยื้อแย่งกันในความสัมพันธ์ อืม นะคะ มาดูรวมนะ ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณ มาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพิจิกนะ คิดอย่างไรทำอย่างไรกับคุณนะคะ กรณีแรกคือการที่เขาค่อนข้างอย่างที่บอกว่ากังวลไม่ชวนทะเลาะ เพราะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์มันยั่งยืน นะคะ เป็นคนเอาใจใส่ดีมากๆนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย แต่ว่าเขาก็ยัง ยึดติดชาวพิจิกอะ คือเป็นอารมณ์ที่ เขาอยากให้ชาวพิจิกสร้างความมั่นใจว่าจะยังอยู่กับเขา เขาต้องการแค่เนี้ย ทุกวันเนี้ย ถ้าเอาใจใส่อย่างละเอียดก็ดี นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคือการที่ตัวเขาเป็นคนที่ไม่หยุด ไม่หยุด ที่จะมีความสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วเขาก็ชอบที่ให้คนยื้อแย่งเขาด้วย ตลอดเว เออ จริงๆเขาเป็นคนละเอียดนะ เอาใจใส่ดีเหมือนกัน แต่ว่า นั่นแหละ ความไม่พอของเขามันอาจจะทำให้เกิดการแย่งชิง อืม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ในกรณีนี้คือไม่ค่อยโอเค คุณก็ต้องดูนะ เพราะว่านี่คือการทำนายรวม นะคะ มาดูสำหรับคนโสดนะ คนโสด คนโสดสนิทนะ มีใครเข้ามา มีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาววันอาทิตย์นะคะ มีคนอยากได้คุณมาก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่มาแรงจริงนะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีการให้ของ มีการเปย์นะคะ แล้วก็ แต่ดูด้วยนะ เพราะว่าบางทีลึกๆอะเขาต้องการความสัมพันธ์แบบ ในเรื่องความใคร่มากกว่า ดูด้วยว่า เออแบบ มันดีไหม อยากให้ดูระยะยาวนะคะ คนที่อาจจะเป็นคนมีครอบครัวหรือมีพันธะแล้วมาแบบ ไม่ได้บอกความจริงกับเราอะไรเงี้ย หรือบอกจริงๆเลยก็ได้ แต่ไม่ควรเข้าไปเลย คือชาวธาตุไฟในบางคน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนโสด แต่บางคนไม่โสดก็มี เพราะฉะนั้นเลือกดูดีๆนะคะ ส้มมองว่า ชาวพิจิก โดยส่วนตัวคนโสดสนิทชาวพิจิกเนี่ย คุณ ก็ไม่ได้ปิดโอกาสเนี่ย ของการที่เข้ามา แต่ว่าช่วงเนี้ยงานมันเยอะ มันเครียด มันมีอะไรมารุมมาตุ้มเต็มไปหมด นะคะ ไม่ได้ปิดโอกาสแต่ว่าทนเราได้ปะล่ะ บางทีเรามีอะไรหลายๆอย่างที่มันยุ่งๆ แล้วเราต้องไปโฟกัสมากกว่า ทนเราได้ไหม รอเราได้หรือเปล่า เราทำตัวน่าเบื่อนะ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือชาวพิจิกอาจจะคิดแบบนี้ ว่าเรา คือเราอารมณ์เรามันอาจจะไม่ได้คงที่อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม ประมาณนั้น ซึ่งถ้าใครไม่โอเคกับเรา เราก็ เราก็ไม่ได้หมายอะไรนะ เพราะว่ามันมีเป้าหมายใหญ่มากกว่านั้นในชีวิต ชาวพิจิก เป้าหมายหลักของชาวพิจิกคนโสด มันคือการทำเพื่อ ความฝันตัวเองจริงๆ เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความรักที่ไม่พร้อมที่จะ support ความฝันเรา เราคงไม่เอาตั้งแต่แรก อืม นะคะ สำหรับ คนโสดที่ มี เอ่อ คนเก่า มี มีกลับเข้ามา ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมีกลับเข้ามา มาง้อด้วยของมาอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มีกลับเข้ามานะคะ มีชาวธาตุไฟเนี่ยโหเข้ามาทำคะแนนเลย ซึ่งคุณก็ เอาจริงๆก็เบื่อเบื่อ แต่ก็ถามว่า ก็ ก็ให้โอกาสแต่ว่าก็แกนๆอะไปอย่างนั้นอะคือแบบ ก็ทนได้ก็ทนแล้วกันทนไม่ได้เราก็รู้ว่าว่าเรามีบางสิ่งที่เราอยากทำมากกว่านั้นกลายเป็นว่าเราอาจจะชิน กับการที่อยู่คนเดียวไปแล้ว เพราะว่า เราต้องการคนที่มีความฝันเดียวกับเรา ถ้าเกิดคุณกลับเข้ามาแล้ว คุณไม่สามารถที่จะมีความฝันเดียวกับเราได้ เราไม่พาคุณไปด้วย อาจจะมีบางคนก็ได้นะ ที่ไปกับคุณได้ อืม นะคะ ที่ที่เป็นคนเก่าที่กลับมาแล้ว แล้วมีความฝันเดียวกับคุณก็ได้ เออ นะคะ คือคนที่รอคุณได้แหละ อืม นะคะ เอ่อ คุณต้องการคนที่สดใสด้วย เพราะว่าเครียดง่าย ชาวพิจิกอะ ชาวพิจิกเครียดง่ายนะ คนโสดอะ อยากได้คนที่มาเติมพลังให้เรา ไม่ใช่ว่า เวลาเราเครียดก็เครียดกับเราอะไรเงี้ย อยากให้ อยากให้สดใสบ้างอะไรเงี้ย เออ นะคะ ประมาณนั้นนะคะ คือมองดูว่าชาวพิจิก เหมือนจะร่าเริงสดใสข้างนอก แต่ข้างในเครียดง่ายมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องการคนมาเติมความสดใสนะ ถ้ากลับมาแล้วยิ่งทำให้เครียดไม่เอานะคะ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือน ก็ช่วงแรกๆมันก็คุยดีนะ ช่วงต้นเดือนน่ะ แต่พอไปๆมันเริ่มอึดอัด นะคะ แล้วมันก็มีเรื่องที่ทำให้ใจชื้นอีกก็คือการเปย์ให้ของขวัญหรือให้ความ ชุ่มฉ่ำใจในบางช่วงในช่วงกลางๆเดือน แต่หลังจากนั้นความสัมพันธ์มันก็มีเบื่อๆกันบ้าง นะคะ แต่ก็ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเขาไม่ซื่อหรือมีใครอยู่แล้วเราตัดเลย แต่ถ้าเกิดเขาซื่อกับเราจริงๆ บริสุทธิ์ใจนะคะ เรามองว่า เราจะยังคุยกับเขาได้ นะคะ หลายๆคนอาจจะยังคุยกันต่อ ถ้าโสดกับโสดมาเจอกัน หลายๆคนคุยกันต่อเนื่องแม้ว่า จะมีเรื่องเบื่อหน่ายเราก็มองว่าเป็นเรื่องปกติที่มัน เลยช่วงสามเดือนมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่าเออเราต้องดูด้วยเหตุผลประมาณนั้นนะคะ อืม มีเรื่องจุกจิกอึดอัดใจบ้างนะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่มองว่าอาจจะมีเรื่องของการแย่งชิงก็ดูด้วยเนาะ นะคะ อืม นะคะ โอเคค่ะ เรื่อง ถ้าเป็นปัญหาคนรักเก่าอาจจะมีเรื่องชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ วิธีการวางตัวที่ดีค่ะ Three of Wands คนมีคู่ เลือกแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ถ้ามันไม่ได้เกิดอุปสรรคปัญหาที่มันเป็นเรื่องมือที่สามหรือการทำร้ายร่างกายอะไรกัน เรื่องที่มันรับไม่ไหวจริงๆ ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นก็ ก็นั่นแหละค่ะ เลือกแล้ว ส้มก็คิดว่าหลายๆคนก็ มันขึ้นไพ่ตรงกันพอดีอ่ะ มันก็น่าจะอยู่ใน ความคิดชาวพิจิกอยู่แล้วแหละ ว่า ก็กำลังทำอยู่ แม้ว่าจะเบื่อ มีความเบื่อบ้าง แต่ก็เลือกมาแล้ว เราก็เป็นคนเลือกเอง และเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเกินไป ก็ยังไปด้วยกันต่อ นะคะ แล้วก็ คนที่เป็นโสด ให้ระวัง การไปเจอคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาทำเหมือนเลือกเรา แต่จริงๆเขาอาจจะมีใครอยู่ อันนี้พิจารณาให้ดีเลย เพราะว่าถ้าขึ้นไพ่สามไม้เท้าบางที คนที่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาบางทีเขาเขาเลือกไปแล้ว แล้วเขาไม่บอกเรา นะคะ มาดูไพ่ Oracle นางฟ้าแนะนำอะไรกับชาวพิจิกนะ Archangel Michael เข้มแข็งภายใน เข้มแข็งภายในให้คุณค่าตัวเองภายใน นะคะ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกร้าว อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอคำนี้เลยจบ จ้ะ คำนี้เลยจบนะคะ ใช้ได้ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะเข้มแข็งหนักแน่นเลือกมาแล้ว แต่ไม่แข็งกร้าวนะคะอ่อนโยนเอาคุยกับคนที่เข้ามาได้ แต่ไม่อ่อนแออย่าลดคุณค่าตัวเอง ถ้าใครจะเอาเราไปเป็นน้ำใต้ศอกนะคะ The best is yet to be บางทีมีคนเข้ามาเรารู้สึกว่าอุ๊ยนานๆจะมีคนเข้ามาทีคนนี้น่าจะดีที่สุดแล้วเสียดายนู่นนั่นนี่ แต่เขามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีดีกว่านี้เข้ามาอีก นางฟ้าบอกนะคะ ให้คุณค่าตัวเองเถอะ แม้ว่าการเจอคนที่โสดและดี มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่คนคนนั้นมีจริงสำหรับคุณ คนรักของคุณก็เป็นคนที่ดีขึ้นได้ ความรักของคุณก็ไม่ได้น่าเบื่อไปตลอดนะคะ มันก็ต้องมีวันที่สดใสขึ้นมาบ้างแหละ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ทำให้ดีที่สุด อืม นะคะ Miracles of Mistakes นะคะ สิ่งที่มันเกิดความรักที่มันเกิดเรื่องที่ผิดพลาด อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นมาแล้วอะเชื่อไหมว่า หลังจากเนี้ยถ้าคุณปรับปรุงแก้ไขนะคะ มันจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้น อย่าไปจมกับคำว่าเราผิด เธอผิด ไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลย อย่าไปจม มันผิดมันพลาดแล้ว โอเค รู้ว่าผิดว่าพลาด ไปดูว่ามันพลาดตรงไหนผิดตรงไหน แล้วแก้ไขให้เร็วที่สุด มันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับความรักของคุณแน่นอนนะคะ ขอบคุณชาวพิจิกนะคะ ขอให้ชาวพิจิกมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ